พี่ชอบพิมพ์
พี่รู้สึกว่า ต้องพาลินไปดูอะไรบางอย่างที่บ้านพี่
นี่คือภาพวาดภาพพญาสุริเยน
ลินว่าจะลองส่งประกวดงาน World Jewelry ดูอะครับ มาดามหวังเห็นว่าเป็นไงบ้างครับ
เป็นแบบที่มีพลังที่สุดตั้งแต่ที่ฉันเคยเห็นมานะ
นี่ ร่างใหม่ล่าสุด ชอบไหม
โห สวยมากเลยอ่ะ ดูแล้วเหมือนแบบ ต้องมนต์สะกดเลยอ่ะ
อันนี้คือแบบร่างที่จะส่งประกวด World Jewel ป่ะ
ใช่ โย ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนบอกได้นะ
จริงๆ ไอ้แบบร่างเนี่ย กูก็ไม่ได้ติดหรอก แต่กูติดอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ
สรุปติดหรือไม่ติดอ่ะ
ก็ติดเลยดิ
ติดไร
ติดอะไรอ่ะ
ก็พี่ปิมอ่ะ แกร่างแบบ 3D อันเก่าอ่ะ เสร็จแล้ว แล้วถ้าเอาร่างเนี้ยไปให้แกร่างตอนเนี้ย แกก็คงไม่ว่างหรอก
โอ้จริงด้วยอ่ะ
นั่นดิ ต้องรีบสั่งผลิตแล้วด้วยอ่ะ ไม่ทันแน่เลย
ทำไงดีวะ
แต่โยกับพิมพ์ชอบร่างไหนมากกว่ากันอ่ะ
เอาตรงๆเลยนะ พิมพ์ชอบร่างนี้มากกว่า มันดูแบบมีพลังแล้วก็ดูขลังด้วยอ่ะ
กูก็ชอบร่างนี้เหมือนกัน
เราก็ชอบร่างนี้มากกว่า
เอาล่ะ
ทำไงดีอ่ะ เราสามคนก็ชอบอันนี้อ่ะ แต่ แล้วใครจะทำ 3D ให้เราอ่ะ
พวกพี่ๆในแผนกอะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครว่างเลยว่ะ
จริง
I have the best idea.
Tell me please.
คือ ในแผนกเนี้ย มันจะมีอยู่คนเดียวเท่านั้นเว้ยที่แบบว่างตลอด
นี่ให้ป่าไง มาเลย มาเลย นี่ คุยอะไรกันอ่ะ ตั้งใจทำงานเลยนะ
Your pink pen turned by the dawn, blushing like your face, I keep that one forever in my memories. I love the tender light that's shining on your body. Tell you your dream while the sun going down. No camera needed for this golden Now what a true in the world. The pink sea painted by the dawn, blushing like your face, I keep that one forever in my memories. What a true in the world with you.
พี่ชอบพิมพ์ จริงๆแล้ว พี่ก็อยากพิมพ์
อยู่นี่เอง หาตั้งนาน กูนึกว่ามึงกลับบ้านไปแล้ว ไม่ไปนั่งที่โต๊ะดีๆอ่ะ
ขี้เกียจขึ้นบันไดอ่ะ
แหม กูคงเชื่อมึงหรอก เอาดีๆเป็นไร
ก็ไม่ได้เป็นอะไร ก็แค่นั่งทำงานตรงนี้แล้วหัวแล่น
คุณปริมครับ งานที่คุณปริมสั่งผมเนี่ย ทำแทบตายนะ แต่ก็สำเร็จด้วยดี ยากขนาดไหน ผมก็ทำเรียบร้อยแล้ว คุณปริมฝากเช็คด้วยนะครับ
จะไปไหนอ่ะ
กลับบ้านไง
พอกูมามึงก็กลับเลยกวนตีนวะเนี่ย
สุด ผมทำอยู่3 วัน 3 คืนนะผมบอกเลยคุณปิม เหนื่อยผมไม่ค่อยได้นอน3 วัน3
พิมพ์ พิมพ์ รอพี่ด้วยพิมพ์ วันนี้ไม่มาให้เห็นหน้าเลยนะ เป็นไรหรือเปล่า
เปล่านะคะ พิมพ์ก็แค่เปลี่ยนบรรยากาศ
ตั้งใจหลบหน้าพี่อะสิ
ไม่ใช่ค่ะ พิมพ์ไม่ได้หลบนะ
โกรธพี่เรื่องเมื่อวานเหรอ พี่ขอโทษได้ไหม พี่ขอโทษนะ ไม่ทันได้ยังใจ ปริม พูดอะไรหน่อยสิ พิมก็แค่ ทำตัวไม่ถูกนะคะ แล้วพิมก็ไม่เคยจูบใครด้วย ก็แค่ ทำทรงแบดไปงั้น
พี่รู้ ดีกันนะ
ที่จริงแล้ว พิมไม่ได้โกรธพี่ปริมหรอกค่ะ พิมก็แค่ กลัวว่าจะจูบไม่ดีอ่ะ
เรื่องนั้น ให้พี่สอนให้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะให้พี่สอนตอนนี้เลย ชอบให้พี่สอนไม่ใช่เหรอคะ
เดี๋ยวค่อยสอนตอนอื่นก็ได้ค่ะ
แต่พี่อยากสอนตอนนี้
กินข้าวไป
กินเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้พี่อยากกินน้องมากกว่า
No matter how long it takes, my feeling will never.